ทำร้านท่อวันหนึ่งรถน้ำมันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่ากลัวไหมกลัวแหละตลาดมันเล็กลงเรื่อยๆแหละไอคนที่ทำท่อมันก็จะมีน้อยเรื่อยๆธุรกิจนี้มันก็อาจจะเล็กลงเรื่อยๆแต่ว่าเราก็อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในธุรกิจนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ เม้ง เฮดเดอร์ Channel เหมือนเดิมนะครับพอดีมีคำถามมาว่า
ตอนนี้พี่รถไฟฟ้ามาแรง และร้านท่อของเราอ่ะจะอยู่ยังไง
ร้านท่อก็อยู่อย่างเงี้ย รถไฟฟ้ามันก็มาก็รู้ถามว่ามีรถไฟฟ้ามาแล้วทิ้งรถน้ำมันไหมล่ะอย่างเงี้ยคันอย่างเงี้ยมึงมึงกล้าทิ้งไหมล่ะ เออกล้าทิ้งไหมผมก็ไม่กล้าทิ้งทำไงอ่ะแล้วคนใช้รถน้ำมันไม่ได้ไปฆ่าคนตายอย่างเงี้ยไม่ใช่ฆาตกรจะขนาดนั้นเหรอคือทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะธุรกิจทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วผมก็ทำปั๊มน้ำมันด้วยถามว่ากลัวไหมคือการเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดแหละเราก็แค่ปรับตัวให้ทันใช่ไหม แล้วเหมือนสมัยนี้คนก็กลับมาเล่นกล้องฟิล์มใช่ไหมมาเล่นกล้องฟิล์มมาฮิตยุค เก้าสิบ กันคือผมว่ามันมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่ตอนเด็กๆเคยนั่งรถพ่อเคยนั่งรถปู่มีความรู้สึกดีๆกับรถดีๆบางคันอย่างเงี้ยเออเดินไปคุยไปได้ไหม เออให้ดูร้านด้วย บางคนก็เคยนั่งรถคุณพ่ออย่างเงี้ยรถคุณพ่อรถคุณพ่อมาทำบางทีรถมันไม่ใช่แค่ยานพาหนะไงมันเหมือน time machine อ่ะ คือเรามองว่าตอนนี้พวกรถน้ำมันอ่ะมันจะกลายเป็นของสะสมเว้ยซึ่งมันมีจำกัดแล้วมันไม่มีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเอออาจจะมีรถดีๆสักคันสองคันทำปั๊มน้ำมันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องว่าอีกยี่สิบปียังไม่มีน้ำมันเติมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กูเป็นเจ้าของปั๊มเอง <laughs> กูก็ขับรถน้ำมันจนอยู่สุดท้ายไงก็ถามว่ากลัวไหมกลัวแหละแต่เราก็ต้องปรับตัวเนาะทำธุรกิจอะไรก็ต้องปรับตัวเรื่อยๆนี่เราก็ทำ product ใหม่ก็จะเป็นพวก product ที่เป็นกันโคลงทีนี้ปีนี้เราจะทำตลาดใหม่ rebrand ใหม่ทุกอย่างเลยแล้วก็เราจะไปทำคลิปทดสอบกันโคลงเนาะที่เคยทำไปมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่เราได้สถานที่ละเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปทดสอบกันไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถปิกอัพปิกอัพตู้ทึบเราก็ทำรถตู้เราก็ทำรถไฟฟ้าทำทำหมดทุกอย่างเลยเพื่อจะเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ก็ยังไงฝากติดตามผลิตภัณฑ์ใหม่ของ เม้ง เฮดเดอร์ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงว่าเออเนี่ยทำร้านท่อวันหนึ่งรถน้ำมันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่า ตลาดมันเล็กลงเรื่อยๆแหละไอคนที่ทำท่อมันก็จะมีน้อยเรื่อยๆธุรกิจนี้มันก็อาจจะเล็กลงเรื่อยๆแต่ว่าเราก็อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในธุรกิจนี้เพราะว่าทำมาปีนี้ก็สี่สิบกว่าปีห้าสิบปีแล้วแต่เราก็ทำธุรกิจอื่นด้วยไม่ได้ทำธุรกิจอันนี้อย่างเดียวยังไงฝากติดตาม ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ เม้ง เฮดเดอร์ ด้วยนะครับก็จะเป็นกันโคลงยี่ห้อใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง เม้ง เฮดเดอร์ Channel ด้วยครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบขอบคุณและสวัสดีครับ